สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้กลางสัปดาห์ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวลดลง ท่ามกลางบรรยากาศการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะคะ ขณะที่นักลงทุนก็ระมัดระวังการซื้อขายเนื่องจากว่าไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจใหม่ๆในยูโรโซน แล้วก็มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกด้วย ส่งผลให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันค่ะ ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดทำการเนื่องในวันชาติสหรัฐนั่นเองค่ะจากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศ ไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะ เปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะ ไปกันที่ความคืบหน้ากรณีการตกแต่งบัญชีของบริษัท Stark Corporation จำกัดมหาชน หรือ Stark ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า เสี่ยเอขาย Stark สามรอบฟาดกำไรหน่อๆ ห้าพัน ล้าน ศรัทธาซัดทอดวนรัตน์ชนิน บงการแต่งบัญชี ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าหลังจากที่นายวรรณรัตน์ตั้งคารวคุณหรือเสี่ยเอ เข้าเทคโอเวอร์บริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน หรือ เอส เอ็ม เอ็ม สัดส่วน เก้าสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนชื่อเป็น Stark โดยเพิ่มทุนจดทะเบียนแบบเฉพาะเจาะจงหรือ พี พี จำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ให้กับนายวรรณรัตน์ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านหุ้น มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และ Stark Investment Corporation Limited จำนวน ห้าพัน ล้านหุ้น มูลค่า สามพัน ล้านบาท เพื่อชำระค่าซื้อและรับโอนกิจการจากเฟลดอท และหลังจากนายวรรณรัตน์เข้ามาถือหุ้นใหญ่ก็พบว่ามีการขายหุ้น Stark ออกมา สาม ครั้ง เริ่มจากช่วงเดือนพฤษภาคมปี หกสาม ค่ะ ขายหุ้นสัดส่วน หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ราคา หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์ มูลค่า เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท มีกำไร ห้าร้อยสาม ล้านบาท ปลายเดือนตุลาคมปีเดียวกันนะคะ ขายหุ้นกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น หรือ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ มูลค่ากว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีกำไร หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายหุ้นสัดส่วน เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ราคา สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ มูลค่ารวม สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีกำไร สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยมีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งจากการขายหุ้นออกมาทั้ง สาม ครั้งก็ทำให้เสี่ยเอนั้นได้กำไรจากการขายหุ้นสตาร์กกว่า สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ขณะที่นายศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของสตาร์คยืนยันนะคะว่ากรณีนี้ไม่ใช่การยักยอกหรือทุจริตแต่เป็นธุรกรรมอำพรางตกแต่งบัญชีซึ่งตนเองได้รับคำสั่งจากนายชนินเย็นสุดใจอดีตประธานกรรมการของสตาร์คและนายวรรณรัตน์ผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งก็เป็นผู้ได้รับประโยชน์ก็คือนายวรรณรัตน์ได้ประโยชน์จากราคาหุ้นสตาร์คที่เพิ่มขึ้นจากการขายหุ้นในช่วงที่ผ่านมาส่วนเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนกว่า ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท นำไปจ่ายหนี้และจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารที่บริษัทกู้เงินมาหมดแล้ว ซึ่งไม่ได้เป็นการทุจริต แต่เป็นการแต่งบัญชี โดยมีนายชนินเป็นผู้สั่งการ และตนยอมรับผิดในสิ่งที่ทำความเสียหายในทางบัญชี และสร้างยอดขายปลอมทางนี้ค่ะนายชนินต้องการปั่นราคาหุ้นสตาร์คให้ไปถึง ห้า บาท โดยมองว่าการสร้างราคาหุ้นไม่ใช่การไซฟอนเงิน เมื่อราคาหุ้นขึ้นโอกาสที่หุ้นจะขยับขึ้นสู่ SET หนึ่งร้อย ไปสู่ SET ห้าสิบ ก็มีสูง ซึ่งจะทำให้กองทุนนั้นสนใจเข้ามาลงทุนในหุ้นตัวนี้ แต่การเข้าไปลงทุนกิจการของสตาร์คที่ผ่านมาผลประกอบการออกมาไม่ดีทำให้สตาร์คมีปัญหาในด้านของสภาพคล่องค่ะและหากนายวรรณรัตน์ขายหุ้นสตาร์คให้รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งได้ ซึ่งก็เรียกกันว่าดิวล่าปลาวาฬ หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ก็จะมีเงินกว่า หกพัน ล้านบาท มาจัดการปัญหาหนี้ค้างชำระได้ แต่เนื่องจากว่าผู้ที่ทำดีลนี้ที่อยู่ในปตท.เกษียณอายุทำให้ดีลนั้นไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าทำสำเร็จนะคะ นายวรรณรัตน์ก็จะนำเงินใส่เข้ามาในสตาร์คประมาณ สามพัน ล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องในรูปของเงินกู้ยืมจากนายวรรณรัตน์หรือผ่านการแปลงวอร์เรนต์ ขณะที่การตกแต่งบัญชีเพื่อเพิ่มมูลค่าหุ้น หลักๆก็คือการสร้างยอดขายเทียม ให้ยอดขายสูงกว่าที่ควรจะเป็น ส่งผลทำให้บัญชีนั้นมีรายได้ และกำไรเทียมที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีลูกหนี้เทียม จึงต้องนำเงินจากบริษัทในกลุ่มที่ไม่ใช่สตาร์คโยกเข้ามาเกลี่ยชำระลูกหนี้ลูกค้าเทียมโดยดำเนินการผ่านบัญชีธนาคารของตน ซึ่งก็เปิดไว้สำหรับเป็นตัวกลางบัญชีการรับโอนเงิน หรือโยกเงินไปมาระหว่างสตาร์คและบริษัทส่วนตัวของนายวรรณรัตน์เองค่ะ ด้านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ระบุนะคะว่านายวรรณรัตน์นั้นจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนในวันนี้โดยจะเป็นตัวแทนของบริษัทเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษบุคคลเพิ่มเติมและ ดี เอส ไอ ก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหาแล้วสองรายเป็นอดีตผู้บริหารสตาร์ครายแรกให้มารับทราบข้อกล่าวหาวันที่หกกรกฎาคมส่วนรายที่สองวันที่เจ็ดกรกฎาคมโดยทั้งสองก็มีพฤติการว่ากระทำผิดเข้าข่ายพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์จากการตกแต่งบัญชีและได้รับผลประโยชน์นะคะรวมถึงปฏิเสธยังไม่ได้รับหนังสือของอดีตผู้บริหารส่งหนังสือชี้แจงข้อกล่าวหาต่อ ดี เอส ไอ ค่ะก็ต้องถือว่าคดีของ สตาร์ค เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะคะหลังจากนี้ก็คงจะมีการออกหมายเรียกแล้วก็คงจะมีการออกหมายจับเข้ามาอย่างต่อเนื่องรวมถึงข้อมูลของคุณศรัทธาละค่ะอดีต ซี เอฟ โอ คงต้องรอดูนะคะว่าจะมีประโยชน์ในการดำเนินคดีนี้ของเจ้าหน้าที่อย่างไรกันบ้างนะคะต่อเนื่องมาดูกันที่ภาพรวมภาวะตลาดหุ้นไทยวันนี้ค่ะก็ปรับตัวขึ้นตอบรับกับการเลือกตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่อย่าลืมนะคะยังคงมีอีกตำแหน่งสำคัญนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีที่คงจะต้องรอจับตาในอีกสิบวันข้างหน้าหลังจากนี้ละค่ะตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่งหุ้นไทยสิบวันอลเวงแกว่งรอนายกใหม่ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะคะวาระสำคัญก็คือเลือกประธานสภาโดยผลการคัดเลือกก็ปรากฏว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรขณะที่นายปฏิพัฒน์สันติธาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สองค่ะ ขณะที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยเมื่อวานนี้ก็ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดหนึ่งสาม จุด ปรับเพิ่มขึ้น แปดจุดสี่เจ็ด จุด หรือว่าบวก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า สี่พันสี่ร้อย สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็แนะนำนักลงทุนจับตาความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะหลังจากมีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลก็คาดว่าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในอีกสิบวันและจะมีการโหวตนายพิธาหากยังไม่ได้รับคะแนนเสียงจากสสและสวมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงมากกว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งทำให้นักลงทุนนั้นผ่อนคลายความกังวลในช่วงสั้นแล้วก็จะหนุนให้ดัชนีนั้นปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยดัชนีปัจจุบันถือว่าอยู่ในโซนน่าทยอยสะสมนะคะรวมทั้งมีปัจจัยบวกทั้งเรื่องของเงินฟันโฟที่กลับเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชียรวมถึงดัชนีที่ฟื้นขึ้นกว่า สี่สิบ จุดและปัจจัยเรื่องของค่าเงินบาทที่คลิกกลับมาแข็งค่าสุดในภูมิภาคด้วยซึ่งก็จะหนุนทำให้กรอบแนวต้านของดัชนีนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้ สี่สิบ จุด แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะคะ หากว่าดัชนีย่อตัวลงมาก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าสะสมอีกครั้งละค่ะ ซึ่งหุ้นแนะนำนะคะก็ได้แก่หุ้นที่พื้นฐานนั้นย่อตัวลงมาลึกรวมถึงมีแรงหนุนจากกำไรไตรมาสสองที่เติบโตโดดเด่นด้วยก็แนะนำ ไอ วี แอล Major และติดล้อนะคะ ก็ถือว่าการเมืองหลังจากนี้เข้มข้นจับตากันให้ดีนะคะ เพราะว่าย่อมต้องยอมรับละค่ะว่ามีผลต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ สลับมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชน หรือ XO เมื่อวานนี้ก็ราคาปรับตัวขึ้นมาแรง ขานรับกับการขาดตลาดของซอสศรีราชาตราไก่ที่ขาดตลาดนั่นเองนะคะ ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สามค่ะ XO วิ่งรับออเดอร์สหรัฐพุ่ง ยอดพริกหุ้ยฟงขาดตลาด เมื่อวานนี้นะคะมีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไรหุ้น XO จากการดำเนินงานที่เติบโตต่อเนื่อง รวมถึงซอสศรีราชาตราไก่ในสหรัฐที่ขาดตลาดนั่นเองนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาหุ้นนั้นปิดตลาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่สิบ สตางค์หรือว่า หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท โดยนายจิตติพรจันทรัตน์กรรมการผู้จัดการของ XO ก็ให้สัมภาษณ์กับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่ากรณีที่ซอสพริกศรีราชาตราไก่ของบริษัทหุ้ยฟงฟู้ดขาดตลาด ราคานั้นปรับเกินขวดละ สองพัน บาท หลังเกิดปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบ และปัญหาการฟ้องร้อง ก็มองว่าไม่เกี่ยวกับ XO โดยตรง และไม่ได้มีการโยกคำสั่งซื้อมาที่บริษัท เนื่องจาก XO เพิ่งเข้าไปเจาะตลาดสหรัฐเพิ่มเติม และคู่ค้าของ XO ไม่ได้ซื้อสินค้าจากหุ้ยฟงฟู้ดด้วยก็คาดว่าไตรมาส สอง ปีนี้ ยอดขายจากโซนอเมริกาจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และสิ้นปีจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ส่วนผลการดำเนินงานไตรมาส สอง นะคะ คาดว่ายอดขายนั้นน่าจะเกิน ห้าร้อย ล้านบาท และเติบโตทำจุดสูงสุด หรือว่า all time high มากกว่าทุกไตรมาสที่ผ่านมา รวมทั้งมั่นใจนะคะว่า สาม ไตรมาสแรกของปีนั้น จะทำจุดสูงสุดใหม่ทั้งยอดขาย แล้วก็กำไรสุทธินั่นเองนะคะ รวมถึงจะรักษาอัตรากำไรขั้นต้นไว้ไม่ให้ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์โกลเบกก็มองเป็นบวกนะคะ จากการขยายตลาดของ XO ไปยังสหรัฐที่จะมีคู่ค้าสั่งซอสเพิ่มมากขึ้นก็กำหนดคำแนะนำซื้อ โดยประเมินนะคะว่ากำไรในปีนี้นั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท หรือเติบโตประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมทั้งปรับเพิ่มรายได้จากการขายขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วยนะคะ น่าติดตามนะคะสำหรับผลประกอบการในช่วงที่เหลือปีนี้ของ XO นะคะว่าจะเป็นไปตามที่มีการประเมินกันไว้หรือไม่นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน หรือ SCGP ค่ะ หลังจากที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลงจนถึงจุดที่น่าสนใจ ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สี่ค่ะ SCGP น่าสนอัพไซด์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดบรรจุภัณฑ์เวียดฟื้น ราคาหุ้น SCGP ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนะคะ ปรับตัวลงมา สามสิบสี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขณะที่มูลค่าหุ้นเริ่มน่าสนใจค่ะ โดยมีแนวโน้มการเติบโตในตลาดบรรจุภัณฑ์ประเภทเวียดนาม ขณะที่ Consensus สิบหก โบรกเกอร์ก็ประเมินรายได้รวมปีนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท กำไรสุทธิค่ะ หกพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เติบโต สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนขณะที่ราคาเป้าหมายเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาท สามสิบสี่ สตางค์ ก็มีอัพไซด์ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินก็กำหนดคำแนะนำซื้อ SCGP ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทค่ะ โดยมองว่าเป็นบวกจากการเติบโตระยะยาวในเวียดนาม เพราะว่าสินค้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเกี่ยวข้องกับการบริโภค ซึ่งรายได้จากเวียดนามคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผนการผลิตกระดาษห่อบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คาดว่ากำไรปกติไตรมาสสองปีนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน และกำไรปกติทั้งปีจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะ ก็น่าติดตามค่ะสำหรับผลการดำเนินงานของ SCGP โดยเฉพาะกับธุรกิจที่เวียดนามนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะที่ราคาหุ้นปรับตัวลง ก็อาจจะเป็นโอกาสในการทยอยสะสมได้หรือไม่ คุณผู้ชมก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะ ด้วยแนวโน้มผลประกอบการของบริษัท GFPT ก็คาดการณ์นะคะว่าไตรมาสสามกำไรนั้นจะทำจุดสูงสุด ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ห้าค่ะ GFPT ลุ้น คิว สาม พีคสุด ซื้อเป้า สิบห้าบาท ยี่สิบ สตางค์ บริษัทหลักทรัพย์ฟินเนเชียไซรัสประเมินนะคะว่ากำไรไตรมาสสามของ GFPT น่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีค่ะ หลังราคาไก่นั้นคาดว่าจะปรับขึ้น รวมถึงราคาโพดและกากถั่วเหลืองที่ปรับลดลง ส่วนกำไรไตรมาสสองก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรกที่ลดลงมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยการเติบโตก็จะมาจากเรื่องของการส่งออกไก่ที่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนเป็น แปดพัน ตัน รวมถึงวัตถุดิบที่ต้นทุนลดลงด้วย ขณะเดียวกันนะคะ ดูเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค เอช ไฟว์ เอ็น วัน ในบราซิล หากว่าเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องมีการระงับการนำเข้าไก่จากบราซิล อาจจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ส่งออกไก่ของไทย รวมถึงกรณีที่ญี่ปุ่นระงับการนำเข้า เนื้อไก่สดแช่แข็งจากไทยในทันที ก็อาจจะต้องใช้เวลากว่า แปด ปีกว่าที่สหภาพยุโรปจะยกเลิกคำสั่งห้าม แล้วก็อาจจะกลับมานำเข้าเนื้อไก่สดจากประเทศไทยอีกครั้ง จึงยังคงคำแนะนำซื้อหุ้น GFPT ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น สิบห้าบาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็มองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ารายได้ของบริษัททั้งหมดนั้นมาจากไก่แล้วค่ะ ส่วนราคาหุ้นเมื่อวานนี้นะคะ ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ หรือว่า หนึ่งจุดห้า ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ดูมูลค่าการซื้อขายก็กว่า เก้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะก็ราคาหุ้นเมื่อวานนี้ปรับตัวรับกับปัจจัยบวกนี้พอสมควรวันนี้ก็รอลุ้นกันต่อนะคะว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่ละค่ะนี่เป็นที่ทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้นะคะช่วงต่อไปติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์และ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน